วันนี้นะคะการถ่ายทำก็ราบรื่นมากค่ะชิลทุกอย่างเลยค่ะเป็นแบรนด์ที่ CEO เรียกว่าอายุน้อยที่สุดตั้งแต่เคยร่วมงานมาค่ะเด็กๆสมัยนี้เก่งมากนะคะแล้วก็ตอนที่มีโอกาสได้พูดคุยกันครั้งแรกก็เห็นถึงความตั้งใจนะคะแล้วก็เห็นถึงเรียกว่าแบบเป็นพลังอะของเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เก่งๆกันเยอะค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทานคอลลาเจนด้วยนะคะแต่ว่าด้วยอายุ <laughs> ด้วยวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มแบบว่าเริ่มหาตัวช่วยเรื่องอะไรเงี้ยมากขึ้นนอกเหนือไปจากการพยายามดูแลแบบว่าทุกอย่างเท่าที่ทำได้ทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่องการทาครีมหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็เริ่มคิดถึงเรื่องตัวช่วยหรือว่าสารอาหารบางอย่างอะไรเงี้ยที่จะช่วยเราในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าเรื่องของการชะลอวัยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคุณยายคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหันมาเปิดใจให้กับคอลลาเจนมากขึ้นรู้สึกว่าผิวพรรณมันดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นนะแล้วก็ดูลื่นดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็ผมยาวเร็วเล็บยาวเร็วแล้วปกติจะเป็นคนที่แบบว่าเล็บแบบฉีกง่ายมากอะเล็บแห้งอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่าสุขภาพเล็บก็ดีขึ้นได้มากกว่าที่คิดมากกว่าแค่เรื่องของผิวพรรณสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองทานซาคานะคอลลาเจนนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะซาคานะคอลลาเจน X10 ถ้าไม่ดีจริงชมไม่เลือกหรอกค่ะ